ไม่ว่าคุณจะชอบดูฟุตบอล ไม่ชอบดูฟุตบอล หรือไม่สนใจฟุตบอลนะครับ ผมว่าอย่างน้อยเนี่ย พวกเราน่าจะคุ้นชื่อทีมฟุตบอลดังๆ ในโลกนี้หลายๆทีมเลยนะฮะ อาจจะได้ยินแค่ชื่อเมือง แต่เราก็สามารถโยงไปที่ฟุตบอลได้ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดนะครับ บาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล เชลซี หรืออาร์เซนอล อะไรแบบนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทีมฟุตบอลที่คุ้นหูกันในประเทศไทยนะครับ จะเป็นทีมจากอังกฤษซะเยอะ เพราะว่าอังกฤษเนี่ย พวกเรา คุ้นจากการถ่ายทอดสดนะมาหลายสิบปีแล้วนะครับผม เราดูฟุตบอลอังกฤษมาเป็น 10 ปี แล้วก็อังกฤษเองก็ยังเป็น ต้นกำเนิดของกีฬาฟุตบอลด้วย ก็แต่ละทีมในอังกฤษเนี่ยนะ มีอายุ ไม่ต่ำกว่า 100 ปีทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทีมฟุตบอลก็เติบโตขึ้นมาคู่กับการเจริญเติบโตของเมืองนะครับ คนที่เป็นแฟนบอลก็คือคนในเมืองนั้นก็จะมีความอินมากๆ เขารู้สึกว่าทีมฟุตบอลเนี่ยก็คือตัวแทนของเมืองนะครับ ดังนั้นในระหว่างเมืองเนี่ยมันก็จะมีความยอมไม่ได้ในการแข่งขันฟุตบอลนะ มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขาได้แสดงออกถึงความเป็นคนเมืองนี้ การเอาชนะกันด้วยกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม แล้วยิ่งฟุตบอลเนี่ยอยู่กับคนอังกฤษเป็นร้อยปีแล้ว พวกเขาก็จะมอง เกมกีฬาฟุตบอลแล้วก็ทีมประจำเมืองเนี่ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขานะครับ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการไปดูฟุตบอลกันอะไรเงี้ยเป็นกิจกรรมของครอบครัว และเวลาที่ทีมจากเมืองใหญ่2ทีมมาแข่งกันเนี่ยก็มักจะเป็นสิ่งที่แบบ น่าตื่นเต้นนะครับ แล้วก็เป็นที่จับตามองของคนในประเทศนะฮะเหมือนในเมืองไทยก็อาจจะเป็นในสมัย ก่อนก็จะเป็นบุรีรัมย์กับเมืองทองอะไรเงี้ย วันนี้ก็จะขอยกตัวอย่าง2ทีมครับที่เชื่อว่าทั้งคนในประเทศอังกฤษแล้วก็นอกประเทศอังกฤษอย่างพวกเราเนี่ยนะฮะทั้งคนดูบอลแล้วก็ไม่ดูบอลเนี่ยรู้จักกันมากที่สุดก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล นะครับที่ เจอกันเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะต้องแบบเป็นอีเวนต์ใหญ่โต นะครับแล้วก็มีความรู้สึกถึงความเป็นทีมตรงกันข้ามกันในเมืองไทยเองก็จะมีการจัดกิจกรรมอยู่เสมอนะครับเราจะเรียกว่าศึกแดงเดือด แฟนบอลคนไทยเนี่ยที่อยู่คนละฝั่งก็จะเชียร์กันอย่างสุดเหวี่ยงเลยแล้วถ้าทีมไหนแพ้เนี่ยก็จะโดนล้อกันสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ทีนี้ เรารู้จักแหละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลแต่เรารู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเป็นทีมที่เหมือนจะไม่ชอบกันนะครับทำไมเขาต้องเป็นคู่ตรงข้ามกัน เวลาแข่งกันทีเนี่ยทำไมเตะกันเอาเป็นเอาตายเหลือเกินนะครับทั้งนักฟุตบอลแล้วก็กองเชียร์ นั่นน่ะสินะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันครับว่าที่มาที่ไปของความขัดแย้งระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์เนี่ยคืออะไรมาจากไหนใน ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ เอาละมาทำความรู้จัก 2 เมืองนี้กันก่อนนะครับ เริ่มต้นจากแมนเชสเตอร์นะ แมนเชสเตอร์เนี่ยจะอยู่ประมาณทางเหนือนะครับเยื้องๆไปทางตะวันตกของประเทศอังกฤษ มีพื้นที่ประมาณ 115.6 ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็จะประมาณเล็กกว่าเกาะสมุยนิดนึง อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของเมืองแมนเชสเตอร์ ซึ่งจะตั้งอยู่ในมณฑลที่เรียกว่า Greater Manchester นะครับ ประชากรเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 500,000 คนได้ แล้วก็แน่นอนว่ามีทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงระดับโลกอยู่ถึง 2 ทีม นั่นก็คือ Manchester City กับ Manchester United ส่วนอีกเมืองหนึ่งคือลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์พูลจะอยู่ประมาณทางซ้ายของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ห่างกันประมาณสัก กรุงเทพชลบุรีครับ ประมาณสัก 50-60 กิโลเมตรได้นะ อยู่ใน มณฑลที่เรียกว่าเมอร์ซี่ไซด์นะครับผมมีประชากรอยู่ประมาณ 400,000 คน แล้วก็มีทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงอยู่ในเมืองเนี้ย2ทีมก็คือลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน ทีนี้ ถ้าดูจากตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ อย่างที่ผมบอกคือประมาณกรุงเทพชลบุรี แล้วขนาดของเมืองก็ไม่ได้ห่างกันมากจำนวนประชากรก็ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของ สังคมและเศรษฐกิจนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเรื่องมีราวกันอยู่สำหรับ2เมืองนี้นะ คือถ้าเรามองจากแผนที่นะครับแมนเชสเตอร์เนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ติดทะเลนะอยู่ในแผ่นดิน เป็นที่ตั้งของธุรกิจที่เป็นฐานการผลิตในอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นเมืองอุตสาหกรรมว่าง่ายๆนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเมืองท่าครับ ติดทะเล นะฮะมีท่าเรือขนาดใหญ่ ถ้าลองนึกภาพนะครับไททานิก เรือที่เรารู้จักกันดีนะเรือไททานิกเนี่ยเริ่มออกเดินทางจากเมืองลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับก่อนที่จะไปชนภูเขาน้ำแข็งเพราะงั้นเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเมืองที่ เป็นประตูการค้านะครับนำเข้าส่งออกอะไรก็ต้องผ่านที่ท่าเรือลิเวอร์พูล ทีนี้ แมนเชสเตอร์ในฐานะเมืองที่เป็น เมืองอุตสาหกรรมในด้านการผลิตนะครับเวลาที่เขาจะทำธุรกิจจะส่งออกผลผลิตต่างๆเนี่ยมันก็ต้องถูกไปขึ้นเรือที่ลิเวอร์พูลครับเพราะงั้นลิเวอร์พูลเนี่ยก็เลยมีรายได้นะครับมาจากการเก็บค่าธรรมเนียมนำเข้าและส่งออกผ่านท่าเรือของลิเวอร์พูลเอง ในขณะที่แมนเชสเตอร์เนี่ยก็เติบโตในฐานะที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมการผลิต ทีนี้ในปี 1894 เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็ตัดสินใจขุดคลองครับ ขุดคลองยาวประมาณ 50 กิโลเมตรทะลุไปจนถึงทะเล ซึ่งคลองนี้ครับส่งผลให้ ผลผลิตต่างๆนะครับวัตถุดิบต่างๆที่มาจากทางเรือเนี่ยสามารถถูกส่งเข้ามาผ่านคลองโดยตรงมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านท่าเรือลิเวอร์พูลครับ ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะเกิดปัญหาทันที เนื่องจากว่าขาดรายได้นะครับ หลายบริษัทต้องปิดตัวมีคนตกงานเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่ากิจกรรมท่าเรือเนี่ยมันลดขนาดลง เรือต่างๆเนี่ยก็ผ่านเข้าคลองไปถึงแมนเชสเตอร์ได้ ซึ่งอันนี้ทำให้คนลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะฮะ และแน่นอนครับ เวลาเขาพุ่งประเด็นไปเขาก็พุ่งไปที่เมืองแมนเชสเตอร์นี่แหละ ที่ทำให้เขาเกิดปัญหา ทีนี้ ยังมีประเด็นอื่นๆอีกครับ ผมไปเจอจากเว็บ The Momentum นะฮะ ซึ่งได้อ้างถึงบันทึกของ Stuart Brennan ผู้สื่อข่าวของ Manchester Evening News นะครับว่าจริงๆแล้วความขัดแย้งของเมืองลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนปี 1894 อีก มันเกิดขึ้นตั้งแต่นู้นเนี่ยยุคต้นอุตสาหการปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์นะครับเป็นแหล่งการทำธุรกิจฝ้ายที่สำคัญเลย แต่ว่าเจ้าของกิจการเนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมมากมายเลยในการนำเข้าวัตถุดิบครับ เพราะว่ามันต้องผ่าน คนเก็บค่าธรรมเนียม ที่ลิเวอร์พูล ซึ่งคนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มักจะมองตัวเองเป็นเถ้าแก่นะครับ ถือเนื้อถือตัวนะฮะ แล้วก็เรียกตัวเองเนี่ยว่า Scouser เป็นพ่อค้าผู้ดี แต่พ่อค้าในแมนเชสเตอร์เนี่ยกลับถูกมองเป็นคนงาน เป็นชนชั้นแรงงาน ซึ่งจะเสียเปรียบทางธุรกิจกับ Scouser เนี่ยอยู่เสมอเลย โดยคนแมนเชสเตอร์เนี่ยนะครับ เราจะเรียกเขาว่า Mancunian ซึ่งคนแมนคูเนียนเนี่ยเขาจะชอบล้อนะครับพวก Scouser จากลิเวอร์พูลเนี่ยว่าเป็นพวกขี้เกียจนะ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะ แล้วก็จะมีคำ วลีที่เอาไว้ด่าเรียกว่าด่าเลยนะ ด่าคนจากลิเวอร์พูลเนี่ยพวก Scouser เนี่ยว่า lazy Scouser นะครับ ซึ่งเรายังได้ยินคำว่า lazy Scouser อยู่ในเพลงเชียร์ของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เวลาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะ เอาไว้ล้อนะครับร้องเพลงล้อกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ ความอึดอัดของชาวแมนคูเนียนก็เบาบางลงเมื่อมีการขุดคลองที่ว่านะครับ จนทำให้เรือสินค้าสามารถเข้ามาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ได้ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นฝั่ง Scouser ครับที่ต้องมาอึดอัดแทน อันนั้นคือเรื่องของสภาพเศรษฐกิจสังคมประวัติของเมืองนะฮะที่มันเกิดความขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมาระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์นี่แหละ ส่วนในเรื่องของการแข่งฟุตบอลนะครับ จริงๆแล้วทีมฟุตบอลของ2เมืองเนี้ยเจอกันครั้งแรกเนี่ยประมาณปี แถวๆปีที่ขุดคลองนั่นแหละครับ ปี 1800 กว่าๆนะครับ ซึ่งหลังจากเจอกันครั้งแรกเนี่ยที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้2-0นะครับ ก็มีการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะฮะ แล้วก็มียุครุ่งเรืองของตัวเอง อย่างที่เด่นๆเลยเนี่ย อย่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเกิดขึ้นในครั้งแรกเนี่ยในยุคของเซอร์แมตต์บัสบี้นะครับ ซึ่งได้แชมป์ยูโรเปียนคัพเป็นครั้งแรก ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นยุคของบิลแชงลี่ ที่มีการสร้างระบบ การจัดการภายในทีมที่เรียกว่า Boot Room จนทำให้เกิดการส่งต่อวัฒนธรรมนะฮะของทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลเนี่ยจนทำให้ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในช่วงประมาณปี 1970 ถึง 1980 นะครับ จนกระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลับมาทวงบัลลังก์คืนได้ โดยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่เข้ามาคุมทีมในช่วงปี 1990 แล้วก็ เป็นมหาอำนาจลูกหนังอยู่ประมาณเกือบ 20 ปี นะครับอย่างที่เราเห็นกันอันนี้ก็คือยุคปัจจุบันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลกับแมนยูก็มีการ สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นมายิ่งใหญ่ในแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะมันกินเวลาประมาณ 10-10 ปีนะครับความอดทนของแฟนบอลที่เห็นอีกทีมนึงยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็เป็นไฟที่สุมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วมันจะระเบิดออกมาเป็นพักๆในช่วงเวลาที่2ทีมนี้มาเจอกันนะ ซึ่งบรรยากาศของอารมณ์แฟนบอลเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแฟนบอลในเมืองลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์นะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับแฟนบอลของ2ทีมนี้ ทั่วโลกเลยซึ่งไม่ได้มีน้อยเลย เอาง่ายๆอย่างในโซเชียลมีเดียเนี่ย ใน Facebook แฟนเพจของ Manchester United นะครับมีแฟนบอลที่เราเรียกว่า Red Army เนี่ยอยู่ถึง73ล้านคนนะฮะในขณะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเราเรียกว่า The Kops มี37ล้านคนนะคือรวม2ทีมก็100กว่าล้านแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้า2ทีมนี้มาแข่งกันเนี่ยมันก็จะเป็นแมตช์หยุดโลกนะครับที่คนเป็นล้านๆคนเนี่ยเฝ้ารอดูพอถึงวันแข่งก็จะเห็นคนเริ่มมาบลัฟกันแล้วเอาข้อมูลเก่ามาโชว์นะครับ วิพากษ์วิจารณ์ตัวนักเตะอะไรต่างๆนะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ล้อกันไปล้อกันมานะฮะ จนกระทั่งทีมไหนสักทีมหนึ่งแพ้ก็จะโดนล้อกันไปสัก 2-3 อาทิตย์เลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความเกลียดชังหรือความไม่ชอบกันของ2ทีมเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในเมืองเมืองนั้นมากกว่านะเพียงแต่ว่าตัวฟุตบอลเองเนี่ย มันเหมือนเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ส่งมอบวัฒนธรรม ให้แก่กันของคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะและยิ่งตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียเราสามารถเห็นไลฟ์สดเราสามารถเห็นมุมมองต่างๆในบรรยากาศของการแข่งขันเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกอินไปเหมือนกับคนในเมืองโดยไม่รู้ตัว นะครับดังนั้นฟุตบอลเนี่ยทุกวันนี้มันเลยไม่ใช่แค่การแข่งกีฬาเนาะแต่มันน่าจะเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมที่สามารถส่งต่อระหว่างคน โดยไม่มีประเทศเป็น เงื่อนไขคือมันไม่เกี่ยวข้องกับคุณเป็นคนประเทศอะไรอะแต่ถ้าคุณเชียร์ทีมนี้คุณจะรับวัฒนธรรมนี้ได้ทันที นะ ซึ่งเอาจริงๆนะบางทีคนที่อยู่นอกประเทศหรืออยู่นอก2เมืองเนี่ย อินกว่าคนในเมืองซะอีก นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในเมืองนะมันมีมุมมองที่2เมืองเนี้ยเขาช่วยเหลือกันด้วยนะครับไม่ใช่เกลียดจงชังกันอย่างเดียว อย่างเช่น สมัยที่เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่มิวนิกนะครับที่เครื่องบินของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเนี่ย ทางลิเวอร์พูลก็เสนอให้ยืมนักเตะ ไปใช้ก่อน แล้วก็ ตอนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเข้าชิงยูโรเปียนคัพครั้งแรกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีคือแฟนบอลนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เอาใจช่วยนะครับให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้แชมป์ นะฮะเพราะเอาจริงๆเขาได้แชมป์มาก่อนแล้วแหละแล้วเขาก็อยากให้ทีมจากอังกฤษได้แชมป์อีกและเผอิญว่าลิเวอร์พูลเข้าชิงก็เลย อยากจะให้ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ แล้วก็จริงๆภาพที่เราไม่ค่อยเห็นกันก็คือหลังแข่งนะ Red Army กับ The Kops นะครับเวลาที่เขาแข่งจบกันเนี่ยเขาก็ไปกินเบียร์กันในผับ นะฮะแถวๆสนามฟุตบอลเนี่ยด้วยกัน ภาพพวกนี้ครับแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยเห็นแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันความเขาเรียกอะไรความชั่วคราวของความขัดแย้งนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยผมกำลังพูดถึงฟุตบอล ความขัดแย้งพวกนี้มันเป็นเรื่องชั่วคราวครับที่เราในฐานะมนุษย์เนี่ยจะต้อง มองเห็นถึงความชั่วคราวเหล่านั้นแล้วก็ไม่เก็บเป็นอารมณ์นะครับไม่ใช่เราต้องมานั่งทำร้ายกันเพราะว่าเราเชียร์บอลกันคนละทีมนะฮะ เรามีความเป็นมนุษย์ซึ่งนั่นเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน ความคิดต่าง ไม่ว่าจะเป็นด้วยฟุตบอลหรือด้วยสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ฉาบ พื้นฐานของเราเอาไว้นะครับซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญจะต้องเอามาตัดสินความเป็นมนุษย์ด้วยกันเพราะทุกคนเนี่ยเท่ากันโดยพื้นฐานอยู่แล้ว เรามีหมวกหลายใบครับ เมื่อถึงวันแดงเดือดนะเราก็แค่เอาหมวกแมนยูมาใส่เอาหมวกลิเวอร์พูลมาใส่เราก็กลายเป็น Red Army เราก็กลายเป็น The Kops นะครับแต่เมื่อเกมจบครับเราก็ต้องถอดหมวกครับเพราะเรายังมีหมวกอีกหลายใบที่ต้องใส่เพื่อใช้ชีวิตในวันต่อๆไป เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ใครจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เชียร์ไปใครจะเชียร์ลิเวอร์พูลก็เชียร์ไปแต่ขอให้บรรยากาศการเชียร์ สนุกสนานนะครับมีความขัดแย้งกันก็มาจาก ความเป็นคนละทีมกันนะฮะสนุกกันในช่วงของการ ชมฟุตบอล แล้วก็ไม่ต้องเอาความรู้สึกออกมาเป็นอารมณ์ทำให้เกิดความรุนแรงภายนอกสนามนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้วัฒนธรรมฟุตบอลเป็นวัฒนธรรมที่ เปิดกว้างให้กับทุกๆคนทุกเพศทุกวัยสามารถเข้ามาดื่มด่ำบรรยากาศได้ แล้วจะทำให้ทีมฟุตบอลของเราเนี่ยก็จะมีฐานแฟนบอลมากขึ้นและเราก็จะสนุกสนานกับการดูฟุตบอลกันได้มากยิ่งขึ้นด้วยทีเดียวและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของ2ทีมใหญ่จากเมืองแมนเชสเตอร์และก็เมืองลิเวอร์พูลครับซึ่งในส่วนของความขัดแย้งของ2ทีมนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่มาเล่าสู่กันฟังได้แต่ไม่ต้อง เอาไปเป็น อารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้เราต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันในนอกสนามนะครับ ตัวผมเองเป็นแฟนบอล Red Army ครับเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเดี๋ยวเจอกันในวันแดงเดือดครับผมขอบคุณที่ติดตาม ajeerang พอดแคสต์และพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ